We are all supporters, and we come from Liverpool. Alle, alle, alle.
กักกุง
Right.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองค่ะ เรารอนักเตะเพื่อจะขึ้นรถนะคะ ไปที่สนามฟู่ถอเพื่อไปซ้อมกัน ใช่ไง
แล้วแข่งวันไหนครับ
แข่งวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด กันยายนนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้ไปดูแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปดูวันนี้ แล้วก็เดี๋ยวไปเจอที่สนามฟู่ถอกันค่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าบ่ายสองเราจะออกเดินทางใช่ไหมคะทุกคน แต่ตอนนี้บ่ายสามแล้วแต่ยังไม่ออกจากโรงแรมเลย แต่เราก็ยังรออยู่ค่ะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็อยู่ข้างหลังเรา อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะหมายถึงว่ามีบางส่วนอยู่ข้างหลังเรา แล้วก็บางส่วนขึ้นรถแล้ว
เตรียมตัวไปซ้อม
ใช่
นี่ครับ เตรียมสตั๊ดเตรียมอะไรเรียบร้อย
มีแต่คนหล่อๆเธอ มีแต่คนหล่อๆเธอ
ฟินไหม
ขนาดที่ว่าตอนแรกเข้าใจว่าต้องแก่แล้วแบบ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันสมมติว่าต้องแก่แต่บางคนคือยังไม่แก่เลยแบบสูงยาวเข่าตีตัวหอมมาก
โอ้โหมากอ่ะ
ตัวหอมมาก
โอเค
ทุกคนค่ะตอนนี้ เรากำลังจะไปที่สนามค่ะเพราะว่าส่งนักเตะขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะ
ตามไปดู
เขาจะบอกว่าไอ้สองคนนี้คืออะไรพวกมึง
ตามไปที่สนามซ้อมนะครับตัวเตะดอร์ทมุนด์เดี๋ยวเราไปลองดูบรรยากาศนะครับว่าการซ้อมของนักเตะตำนานเป็นยังไงบ้างนะครับพร้อมกับโค้ชดอร์ทมุนด์ก็มานะครับ
ไปดูด้วยว่าแฟนๆที่เวียดนามจะเยอะเท่าที่ไทยไหมเวลาแบบ ทุกคนหมายถึงนักเตะไปที่ไทยคนจะเยอะมากแต่ว่าที่นี่คือ
มีเราแค่มีแค่เราสองคนมีแค่เราสองคน
ทั้งโรงแรม
ทั้งประเทศ
ตอนนี้ทั้งโรงแรมคือไม่มีใครมารอเขาเลยเอ็นดูเขาอยู่นะ
โอเคเจอกัน
ไปดูกัน
นี่นะครับเราอยู่ที่สนามซ้อมนะครับของทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
ไม่ใช่
โอ้โหเราเรามาผิดที่เลยเนี่ยชิบหายแล้วนะครับ ไปไปตามหากันต่อ ถึงที่ซ้อมนักเตะดอร์ทมุนด์แล้วนะครับ ที่เวียดนามนะ ตอนแรกนึกว่าสนามในร่มนะครับ นี่เป็นสนาม outdoor นะครับ นี่ก็ทีม staff แฟนๆนะครับเพิ่งเห็นเหมือนกัน
ว้าว
สนามใหญ่มากๆนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ แต่ก็ต้องมาซ้อมกันนะครับ มีนี่ไวเดนเฟลเลอร์นะครับแยนโคเลอร์นะครับแพทริกโอโวโมเยล่านี่ครับโมฮัมเหม็ดซีดานนะครับ สุดยอดเลยได้เห็นนักเตะมาซ้อมนะครับแม้จะเห็นใกล้ๆไปแล้วก็ตาม <laughs> ไปเดี๋ยวเราลงไปดูใกล้ๆกันนะครับ
ไม่เห็นเขาไม่เห็นเรา
ไปไหมเอาคนแก่มาทรมานนะ ผ่านไปไม่ถึงห้านาทีนะครับฝนก็ตกแล้วแต่นักกีฬาก็ยังวอร์มกันอยู่นะ แล้วก็มาซ้อมกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ กินกินครับ ทุกสภาพอากาศต้องพร้อมเลยแล้วนะครับนักฟุตบอลตามโปรแกรมนะ
มองไม่เห็นแล้ว
และนี่นะคะก็คือภาพบรรยากาศของทีมงานดอร์ทมุนด์ค่ะ ที่กำลังแจกชุดให้น้องๆเพื่อไปทำการเปลี่ยน และก็มาทำกิจกรรมกับนักเตะนั่นเอง ซึ่งก่อนที่เด็กๆจะไปเปลี่ยนชุดนะคะ มีการซักซ้อมในการเชียร์ในกิจกรรมครั้งนี้ด้วย ไปดูกันเลยค่ะ
มูลที่มาสนามซ้อมนะครับ ก็เป็นกันเองมากเลย เราก็เดินเข้ามาได้เลยนะ
ใช่
นี่ครับ
ก็มีทั้งเป็นสโมสรเวียดนามแล้วก็ที่ดอร์ทมุนด์นะคะทุกคน
สุดยอดมากเลย
ใช่เขา friendly มาก แล้วก็ยังมีการถ่ายทำอะไร something อยู่ตรงนั้นนะคะชื่อวันนี้ฝนเพิ่งตกไปสองรอบค่ะ ก็ถือว่าโอเค แต่ตอนนี้รองเท้าไม่โอเคแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูนี่กันนะคะ ที่แบบว่าเด็กๆกำลังแบบเหมือน
คลินิกคลินิก
เออเออทำเหมือนคล้ายๆคลินิกกัน
คลินิกฟุตบอลครับ
ดูน้องๆกันเลย
อ่านี่ครับใครสอนบ้างมาดูสิ
We go right, you go left. Go left. This is not left. That's your left side. You turn your head to the left and then you lean to this direction. Come on. We try again. We go front, you go back. We go front, what are you doing? Back.
เอาแล้วจอร์จ
Try another one. We put the ball up. You guys put the ball down. We try. Up. Opposite. You are doing the opposite.
มาหลบฝนกัน Oh no!
Yeah, no, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
พายุเข้า
ทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับที่โรงแรมนะคะ แต่ว่านักฟุตบอลคือไปก่อนแล้ว เพราะว่ารถตู้จอดรอ
แล้วฝนก็ตก
ตกหนักประมาณสักเกือบสิบนาที เราก็ต้องรอทุกคนค่ะ
เบาแล้วเบาแล้ว
เกือบตาย
นักเตะก็จะงงๆนะครับ พวกแกอีกแล้ว
เจออีสองตัวนี้ทุกที่เลย
ไปทุกที่
ขนาดไปผิดก็ยังเจออะคิดดูสิ อ้ายเหนื่อยจุงทริปนี้
เอา ต้องรอดต้องรอดกลับโรงแรม
แต่ว่าเขาใจดีทุกคนเลย
ใช่ใช่ใช่
ฝนจะตกอีกแล้วทุกคน ไปแล้ว
ไป
ตอนนี้เราขึ้นแก๊ปแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ฝนตก นิดหน่อย แต่ว่า
เมื่อกี้โหดมากพายุเข้า
รอแก๊ปประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีได้ เพราะว่าไม่กล้าเรียกก่อน ถือว่า โอเค
เหนื่อย เป็นทริปที่เหนื่อยแต่คุ้มนะครับได้เจอทุกคนเลย สุดยอด
เดี๋ยวจะกลับไปโรงแรมค่ะ แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปทานข้าวแล้วค่ะ <sighs> ทริปนี้ก็ถือว่า อีกประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ที่ complete แล้วกันเดี๋ยวรอดูว่าจะ complete จริงไหม
Okay.
ตอนนี้กำลังจะหนึ่งทุ่มนะครับ หลังจากกลับมาจากสนามซ้อมของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ ก็ปิด job เรียบร้อยภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเรามาโชว์ผลงานกันนะครับ ตอนนี้ปิด job เรียบร้อยได้เจอทุกคน happy ถ่ายรูปแล้วนะครับ ก็แต่งตัวออกไป
ไปเที่ยว
ไปเที่ยว
<laughs>
<laughs> ยังเหลือเวลาอีกสองวันนะครับ ก็ชิลๆและไปเที่ยวแล้วนะครับ
คืนนี้หรือว่าพรุ่งนี้เราอาจจะมีเก็บตกกันอีกนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าก็ยังเหลือรูปกันอยู่ แต่ว่าวันนี้ปล่อยให้เขาได้ปาร์ตี้กันเหมือนกัน เราก็จะไปปาร์ตี้เหมือนกันค่ะ
ใช่เราก็ต้องพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะครับ การตามบอลมันจะซีเรียสอย่างนั้นไม่ได้ เราต้องมาเที่ยวด้วย แล้วก็เที่ยวแล้วแต่มีความสุขได้ออกไปเที่ยวข้างนอกถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยนะครับ
ทริปนี้ถือว่าเป็นทริปแรกที่เราออกมากันสองคนโดยที่ไม่มีผู้ช่วยเลย เพราะตอนไปสิงคโปร์ยังมีเพื่อนใช่ไหม
เอ่อ
แต่ทริปนี้คือสองคนแบบ
ตะลุย
เดี๋ยวจะให้ดูความทรหดว่าต้องตั้งกล้องเองยังไง ถ่ายคลิปยังไงนะคะทุกคน วันนี้ไปเที่ยวกันนะ บ๊ายบาย
นี่นะครับ นั่งดื่มอยู่กับเดเน่อันนี้โฮลิโอเซซ่านะครับ ตานโก้นะครับ มาเลนแพทริกนะครับยังไงใกล้ชิดเดือดเดือดไหม บอกแล้วว่ามาผมนี่เดือดเดือดแน่นอนแน่ It's me, it's me, it's me, I'm joking. เฮ้ยมันมีอีกสองใบไม่ใช่นะสองใบ ครับอยู่กับผู้เล่นดอร์ทมุนด์นะครับนี่ มาเลนแพทริกนี่โอดอนคอนะครับ แล้วก็ตานโก้นะครับจูเลียเซซ่าเดเด้เอวานิสันนะครับ วี ไอ พี ขอบ
เขาเป่าให้ด้วย
ขอบคุณค่ะ I have four picture of you. Thank you. ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน นักเตะขึ้นไปนอนแล้วนะครับ เพราะว่าพรุ่งนี้มีโปรแกรมเตะนะเมื่อกี้นั่งอยู่กับเราเลยนะ อย่างที่คลิปได้โชว์ไปนะครับ คือ very very วี ไอ พี เข้ามานั่งคุยแล้วคอหาเพื่อนที่ไทยด้วยนะครับ ให้โบกมือ bye bye นะ คนที่ friendly นะครับ ในโต๊ะเนี่ยก็มีมาเดนแพทริกนะครับ ซึ่งเคยอยู่ดอร์ทมุนด์ฮัมบูร์กฟูแล่มเวสต์แฮม และที่สำคัญคือเป็นหัวหอกทีมชาติโครเอเชียนะครับ นี่คือคนที่แบบว่า happy มากๆ friendly มากๆครับ แล้วก็มีเดวิดออดอนคอร์และดาวรุ่งทีมชาติเยอรมันนะครับ แล้วก็สี่ประสานบราซิลนะครับ ที่นั่งอยู่เมื่อกี้ เอวานิสันโฮริโอเซซ่าเดเด้นะครับ แล้วก็ เอวานิสันโฮริโอเซซ่าเดเด้ ใครคนใครคน
วันนี้เป็นวันที่ สาม แล้วนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนค่ะ ที่เขาจะไปแข่งกันช่วงตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงสิบห้าไม่ใช่ เที่ยง สามสิบ อีก สิบห้า นาทีเขาก็จะไปกินข้าวข้างนอกกันค่ะทุกคน แต่วันนี้เราก็จะไปกินข้าวเหมือนกัน ซึ่งเราจะไม่รอเขานะคะวันนี้ เดี๋ยวถ้ายังไงก็อาจจะเจอเขาช่วงเย็นอีกทีนึงค่ะ
Okay.
ตอนนี้นะครับก็ได้ออกมาเที่ยวคาเฟ่ครั้งแรกนะครับ ซึ่งคาเฟ่ก็อยู่ติดกับโรงแรมเลยเดินประมาณห้าก้าวเท่านั้นเองเป็นตึก building ติดกันเลยนะ นี่คือที่ท่องเที่ยวแรกที่ได้มานะครับ หลังจากที่อยู่โรงแรมรอนักเตะตลอดนะครับ รอเฝ้ารอติดตามนะครับ วันนี้นะครับนักเตะออกไปทานข้าวแล้วก็ได้กลับมาที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาพักผ่อนเพื่อ ลงแข่งนะครับ วันนี้ match day นะลงแข่งกับเวียดนามนะครับ All Star ช่วงเย็นนะก็มีเวลาให้พักผ่อน สองชั่วโมงนะครับ ให้นักเตะนอนเปลี่ยนชงเปลี่ยนชุดนะครับ แล้วก็ลงมาเตรียมตัวไปแข่งตอนสี่โมงครึ่งนะครับ เดินทางไปสนามแข่ง แข่งถึงประมาณสักสองทุ่มนะครับ แล้วก็จะกลับมา กินข้าวที่โรงแรม แล้วก็ เมาแล้วล่ะครับ วันนี้เรียบร้อยเตะเสร็จภารกิจเสร็จสิ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้เจอใครเพิ่มเติมไหม หรือว่ามีอะไรอัปเดตนะครับ Have a nice game today.
Các bạn có rảnh tay vỗ tay cùng với chúng tôi nào. Vỗ tay theo nhịp ạ. Lên. Chiều nay ra sân nào anh em ơi. Chiều nay ra sân nào anh em.
Việt Nam All Star và huyền thoại của Borussia Dortmund. Ladies and gentlemen, please welcome Mister Marco Weld.
Hãy cùng chào đón ông Carsten Cramer, giám đốc điều hành của bê vê bê.
Xin mời quý vị.
Và kia, bóng dáng của những cầu thủ mà chúng ta đang rất mong chờ của Việt Nam.
Với hai pha lập công của Patrick, một bàn của David cú đá phạt đền thành công. Xin được cảm ơn Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh, Phòng Công nghiệp Đức tại Việt Nam, Liên đoàn bóng đá Việt Nam, công ty Next Media, Tập đoàn Y Dược Sâm Ngọc Linh Việt Nam đã tổ chức chương trình này.
ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับแมตช์ดอร์ทมุนด์ All Star นะครับทีมชาติเวียดนามหนึ่งและก็ดอร์ทมุนด์สี่นะครับดอร์ทมุนด์ได้สองประตูจากโมฮัมเหม็ดซีดานนะครับคนดีคนเดิมสองลูกนะครับแล้วก็มาเดนแพทริกนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยโอดอนคอนะครับเข้าไปยิงได้นะครับก็สี่ประตูต่อหนึ่งนะครับนี่คือแมตช์การกุศลที่จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับที่เวียดนามนะทางทีมนะครับก็กลับได้กลับมาที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับเดี๋ยวมี thank you party นะครับกับทีมงานที่โรงแรมนะครับซึ่งเราก็จะอยู่ที่โรงแรมนี่แหละนะ โอเค นะครับกำลังจะกลับไทยนะ เรียบร้อยกลับไทยแล้ววันนี้ เจอกันที่ไทย
<laughs> Yeah, no, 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 no.
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่ได้ชมคลิปนะครับเราก็ได้เจอนักเตะซูเปอร์สตาร์มากมายเลยนะครับที่ดอร์ทมุนด์ขนมาที่โฮจิมินห์ซิตี้นะครับโอ้โหเราได้เจอนักเตะแล้วก็ได้ขอลายเซ็นได้ถ่ายรูปนะครับกับนักเตะตำนานดอร์ทมุนด์โหสุดยอดมากๆเลยครับประทับใจมากๆเลยนะเราได้อะไรกันมาบ้างนะครับเราได้รูปโปสเตอร์นะครับนี่ครับเซ็นทั้งทีมนะครับแล้วก็พวกรูปถ่ายของนักเตะนะครับคนต่างๆนะครับแล้วก็เสื้อนะครับเสื้อมีลายเซ็นครบทีมเสื้อลายเซ็นคนเดียวนะครับก็มีของแยนโคเลอร์นะครับของทั้งทีมนะครับสตาร์ที่เด่นๆที่มาเนี่ยก็คือเดเด้เอวานิลสันแยนโคเลอร์นะครับยอตไฮริดโรมันไวเดนเฟเรอร์นะครับที่ที่มาขนขบวนกันมาเต็มที่เลยนะครับซึ่งเราก็เก็บลายเซ็นได้ครบทุกคนตามเป้านะครับโอ้โหมากันสองคนนะครับแต่ได้ลายเซ็นทั้งทีมนี่คือโอ้โหดีต่อใจสุดๆเลยนะครับเดี๋ยวฝากติดตามทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่กับรายการ REDS COLLECTOR นะครับว่าเราจะไปหานักเตะคนไหนหรือเอาของสะสมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านเช่นเคยนะครับที่รับชมครับสวัสดีครับ
ฟังหน่อย